สวัสดีครับผมหมอแอ้ เดอะเมจิกแมน นะครับเจ้าพ่อแห่งศาสตร์ไพ่ทาโร่นะครับเราจะมาดู สิบสอง นักกษัตริย์นะครับในช่วงปลายปีนะครับดวงปังกว่าเดิมนะครับแล้วก็ดวงดีเวอร์นะครับคู่ส่งเสริมดวงชะตานะครับเงินไหลมาเทมานะครับ นักกษัตริย์แรกนะครับเราจะทำนายกันเลยนะครับนะฮะนักกษัตริย์ที่หนึ่งคือปีชวดนะครับอ่ะเรามาดูปีชวดนะครับ โอเคครับ ปีชวดได้ไพ่ Hierophant นะครับ Hierophant เป็นไพ่ที่ถูกพยากรณ์ในเรื่องของความปังดีกว่าเดิมในเรื่องของผู้ใหญ่ นะครับเป็นอุปถัมภ์นะครับแล้วก็ในคำพยากรณ์นะฮะในเรื่องของเกี่ยวกับหน้าที่การงานความรุ่งเรืองนะครับแล้วก็คู่นะครับส่งเสริมในลักษณะของดวงชะตาเนี่ยเขาบอกว่าในดาวการงานการเงินความรักนะครับ แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษามีโชคมีลาภเพราะฉะนั้นในคนเกิดปีชวดกำลังอยู่ในช่วงที่เงินทองไหลมาเทมาคู่เป็นอุปถัมภ์ผู้ใหญ่เป็นอุปถัมภ์หน้าที่การงานรุ่งเรืองอันนี้ฟันธงเลยครับโอเคครับมาดูปีต่อไปนะครับ ปีฉลูครับ ปีฉลูได้ไพ่ Temperance นะครับ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับองค์กรใหม่บริษัทใหม่การโปรโมทในองค์กรมีการลงทุนเกิดขึ้นนะครับทำให้เกิดความรุ่งเรืองความปังกว่าเดิมนะครับและสิ่งสำคัญเปลี่ยนฮวงจุ้ยก็คือซื้อบ้านนะครับหรือว่ามีเรื่องของทำเลธุรกิจการค้าจะดีมากในเรื่องของคู่การส่งเสริมนะครับในช่วงปลายปีนี้ครับสำหรับคนอกหักรักคุดนะครับก็อยู่ในช่วงกำลังเจอคู่คนที่มีคู่ครองความรักอยู่แล้วจะส่งเสริมนะครับคนที่กำลังมีข่าวมงคลจะมีข่าวมงคลทั้งงานแต่งงานมงคลและมีบุตรมีทายาทนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะครับต้องใช้คำว่าจะสามารถจับเงินหลักล้านในปีนี้นะครับแต่ก่อนจับเงินหลักล้านนะครับจะต้องเริ่มหลักจากหลักแสนก่อนครับอันนี้คือประสบความสำเร็จแน่นอนครับฟันธงครับโอเคต่อมาเรามาดูในของ ปีต่อไปนะครับ ปีเถาะนะครับ ปีเถาะได้ไพ่เก้าเหรียญนะครับเก้าเหรียญในคำพยากรณ์ก็บอกว่าดวงของดาวราชาโชคทางการเงินกำลังโดดเด่นนะครับเขาเรียกว่าปังกว่าเดิมเยอะกว่าเดิมมั่นคงกว่าเดิมนะครับเขาบอกว่าดาวการเงินเป็นดาวที่ถูกพยากรณ์ในเรื่องของหนี้สินหมดนะครับ แก้ไขปัญหาทางการเงินทั้งในระบบนอกระบบและกำลังมีรายได้ที่มากกว่ารายจ่ายนะครับแล้วก็มีดวงของการเงินหลายช่องทางและสิ่งสำคัญนะครับได้คู่ที่สร้างฐานะความมั่นคงนะครับเขาเรียกว่าส่งเสริมโชคชะตาด้านการเงินทางธุรกิจนะครับทางการเป็นนักลงทุนนะครับในเรื่องของเงินทองที่จะประสบความสำเร็จก็คืออาจจะสืบเนื่องต่อจากการรับมรดกและสืบทอดมรดกจากครอบครัวได้ครับอันนี้คือความปังของคำว่างานเงินคู่ครองครับโอเคต่อไปนะครับมาดูในเรื่องของปีต่อไปเลยนะครับ ปีนะครับที่เราดูปีขานนะครับ ปีขานได้ไพ่เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญเนี่ยความปังของเจ็ดเหรียญแปลว่าอยู่ในช่วงของการเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงแสดงว่าดวงชะตากำลังอยู่ในช่วงที่ผ่อนบ้านผ่อนรถหมดมีเงินเก็บนะครับมีรายได้มีเงินสดนะครับใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในเรื่องของคู่ครองนะครับมันกำลังบ่งบอกถึงการเจอรักแท้และคู่แท้ที่มาส่งเสริมกันนะครับและก็อยู่ในภาวะที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะครับส่วนการเงินนะครับต้องใช้คำว่าสิ่งที่ลงทุนลงแรงในการสร้างฐานะไปแล้วนะครับชีวิตบั้นปลายจะใช้เงินไม่ต้องทำงานอันนี้ฟันธงครับโอเคครับต่อไปเรามาดูนะครับปีมะโรงกันครับ ปีมะโรงได้ไพ่สี่ดาบนะครับสี่ดาบในคำพยากรณ์แปลว่าในความปังของคำทำนายดูแล้วลักษณะของไพ่ออกมาไม่ค่อยดีไม่ใช่นะครับมันอยู่ในภาวะเหนื่อยกายเหนื่อยใจระยะพักฟื้นพักร้อนเพื่อการเติบโตการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นในคำพยากรณ์ความปังกว่าเดิมคือการ reset ก็คือการเริ่มต้นที่หนึ่งใหม่แล้วก็กำลังมีความสุขกับการได้ทำอะไรเช่นการลงทุนการเป็นนักธุรกิจการเปลี่ยนแปลงงานใหม่นะครับและการเป็นนักลงทุนครับในเรื่องของการเงินเขาบอกว่าโดดเด่นนะครับในลักษณะของการเชื่อมโยงด้านคู่ที่เข้ามาส่งเสริมดวงเพราะฉะนั้นเราอยู่ในภาวะที่ถ้าเราล้มหรือผิดหวังสูญเสียความรักเราจะได้ความรักกลับคืนมาและเริ่มต้นใหม่นะครับสิ่งสำคัญก็คือเงินทองกำลังไหลเข้ามานะครับต้องใช้คำว่าตื่นมาขยับมานะครับจับเงินหลักหมื่นกลายเป็นหลักแสนจากหลักแสนกลายเป็นหลักล้านล้านนะครับอันนี้ฟันธงเลยครับโอเคนะครับต่อไปก็ปีมะเสงครับ ปีมะเสงได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับนะครับราชินีถือเหรียญแปลว่าเศรษฐีนีดาวราชินีแห่งโชคนะครับเพราะในดาวการเงินนะครับกับการงานมันกำลังบ่งบอกถึงคนเราเกิดมาเพื่อจับอะไรเป็นเงินเป็นทองคนเราเกิดมาเพื่อร่ำรวยคนเราเกิดมาเพื่อเป็นเศรษฐีนะครับเป็นมหาเศรษฐีและเป็นอภิมหาเศรษฐีเพราะฉะนั้นในคำพยากรณ์ของทางการงานการเงินกำลังบ่งบอกถึงสภาพคล่องทางการเงินเงินไม่ขาดมือมือนะครับกระแสเงินสดดีและสิ่งสำคัญนะครับในลักษณะของคู่นะครับอ่าเขาบอกว่าคู่เนี่ยอยู่ในช่วงของการสร้างฐานะและสร้างความมั่นคงมากขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในคำพยากรณ์เนี่ยเขาบอกว่าดวงการทำอะไรในเรื่องของธุรกิจการค้าความรักการเงินกำลังจะมีความมั่นคงแบบสุดๆไปเลยครับ ปีมะเมียนะครับได้ไพ่เก้าเหรียญเก้าเหรียญเนี่ยในคำพยากรณ์เนี่ยถ้ามีความมั่นคงเนี่ยเขาบอกว่าในทางธุรกิจเนี่ยหรือการลงทุนเนี่ยถ้าคุณศึกษาในเรื่องของการเป็นนักลงทุนนักเล่นหุ้นนะนักเก็งกำไรนะครับและก็ในลักษณะในเรื่องของทองคำกองทุนตลาดหลักทรัพย์อันนี้ดีมากนะครับถ้าเป็นลักษณะในเรื่องของการสร้างแบรนด์ในธุรกิจนะครับในการลงทุนเนี่ยจะยิ่งมั่นคงและประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคชะตานะครับการเงินและการงานในเรื่องของความรักนะครับเขาบอกว่าในเรื่องของความรักคุณเริ่มต้นจากไม่มีอะไรกันมาทั้งคู่นะครับจนสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับส่วนในเรื่องของการเงินมีทั้งโชคลาภจากมรดกโชคลาภจากเสน่หาโชคลาภจากการเสี่ยงโชคถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับอันนี้ฟันธงครับโอเคครับต่อไปนะครับมาดูปีมาแม่กันครับ ปีมะแม่ได้ไพ่ห้าไม้ห้าไม้ปกติแปลว่าการขัดแย้งและการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆความปังของคุณคือดวงชะตาคุณเปรียบเสมือนศิลปินเดี่ยวทำอะไรเขาเรียกว่าเป็นจ่าฝูงเป็นผู้นำอ่านะครับเมื่อการเป็นจ่าฝูงเป็นผู้นำก็แปลว่าทำให้ทุกคนอยู่ดีกินดีสุขสบายแปลว่าคุณจะอยู่ในระดับของหน้าที่การงานความมั่นคงปังกว่าเดิมคือการเป็นนัก บริหารนะครับเป็นเจ้านายคนนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดครับคู่ของคุณตกเป็นคู่ลักษณะของการขัดแย้งแต่เป็นการขัดแย้งในการเขาเรียกว่าดึงสติให้เกิดการส่งเสริมกันนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับ กำลังอยู่ในช่วงของการวางแผนทางการเงินทั้งตัวเองคนในครอบครัวคนอื่นเพราะฉะนั้นคุณสามารถเป็นกุนซือและเป็นที่ปรึกษาทางการเงินและก็เงินจะรู้สึกว่า อ่าเป็นคนที่มองอนาคตในเรื่องของการเงินแบบง่ายเปรียบเสมือนพ่อมดแห่งเงินตราเลยครับโอเคครับ ต่อไปนะครับเป็นปีวอก ปีวอกได้ไพ่สี่ดาบอีกแล้วนะครับเดี๋ยวจะขอจับอีกใบหนึ่งนะครับ อ่ะได้ไพ่สี่ดาบบวกกับสองดาบนะครับสี่ดาบแปลว่าความเหนื่อยกายเหนื่อยใจระยะพักฟื้นพักร้อนในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆจนจบสิ้นส่วนสองดาบเป็นไพ่ที่ถูกพยากรณ์ในเรื่องของการรอฟังข่าวดีในการเซ็นสัญญา contract การโปรโมทนะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความก้าวหน้าในการลงทุนทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศทางตรงทางอ้อมจะดีนะธุรกิจที่เกี่ยวกับโลจิสติกจะประสบความสำเร็จการงานที่มีความรุ่งเรืองทางสายการตลาดสร้างแบรนด์จะประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้มหาศาลนะครับเกิดจากนายทุนและคุณใช้ความสามารถนะครับจึงประสบความสำเร็จในเรื่องของคู่ครองคู่รักความรักเปรียบเสมือนความรักออนไลน์คุณมีโอกาสเจอใน Instagram นะครับ Skype นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรแกรมหาคู่นะครับตอนนี้กำลังดังนะครับไม่ว่าจะเป็นนะ Tinder หรือ Omi นะครับนี่คือสิ่งออกมาส่วนในเรื่องของการเงินนะครับกำลังรอเงินทุนและการอนุมัติโปรเจกต์สำเร็จครับอันนี้ฟันธงครับ อ่าต่อไปนะครับปีละกา ปีละกาได้ไพ่ The Fool นะครับ The Fool โดยคำพยากรณ์เนี่ยมันแปลว่าการผจญภัยนะครับและการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ Entertainment ดวงชะตาของคนวันนี้ถ้าทำอะไรเกี่ยวกับ Entertainment ครบวงจรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปินการตลาดนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการสร้าง branding จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานเขาบอกว่าถ้าทำอะไรที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของส่วนตัวจะมีความมั่นคงกว่างานประจำเพราะการเปลี่ยนแปลงของคุณคือวิกฤตเป็นโอกาสและก็ทำให้วิกฤตโอกาสนั้นประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเขาว่าความปังเนี่ยเด่นกว่าเดิมดีกว่าเดิมเก่ากว่าเดิมครับและส่วนเรื่องของการเงินนะครับ ทุกอย่างของคุณเนี่ยใช้สมองและปัญญาเขาเรียกว่าทำงานน้อยได้เงินเยอะแล้วก็เป็นคนที่ลุยเต็มที่แล้วมีความสุขนะครับส่วน The Fool ในเรื่องของความรักของคุณนะครับความรักของคุณอยู่ในคำว่าความรักที่เป็นอิสระแปลว่าอะไรต้องเจอคนที่เข้าใจ นับและต้องเจอคนที่ support ในสติปัญญาอารมณ์ความรู้สึกความคิดคุณได้ก็คือจะได้คู่ครองคู่รักที่ส่งเสริมโดยคำว่ากำลังใจครับส่วนเรื่องเงินนะครับมีความสุขกับการใช้จ่ายกับเงินที่หามาเพราะคุณคิดไว้ว่าเงินหามาต้องใช้นะครับและถ้าไม่ใช้เนี่ยตายไปเอาไม่ได้ตายไปเอาไปไม่ได้ครับอันนี้ฟันธงครับโอเค ต่อไปนะครับปีจอครับ ปีจอได้ไพ่ The Moon นะครับ The Moon เนี่ยความปังของคุณเนี่ย The Moon โดยคำพยากรณ์แปลว่ามูเตลูนะครับมูเตลูแปลว่าอะไรคุณเชื่อในเรื่องของการไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทำให้เกิดความปังนะครับกระแสของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่แล้วนะจะหนีไม่พ้นไอ้ไข่นะครับพญานาคนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณฮอตสุดเลยตอนนี้คือท้าวเวสสุวรรณนะครับเพราะฉะนั้นกำลังส่งเสริมให้เกิดความปังในหน้าที่การงานการเสี่ยงโชคการมีเงินไหลมาเทมานะครับและสำคัญนะครับในลักษณะของความรักคู่รักของคุณเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนเป็นคนต่างชาติต่างประเทศนะครับเน้นคำว่าต่างถิ่นต่างแดนเช่นคนไทยอยู่ในต่างประเทศนะครับหรือคนต่างประเทศอยู่ในเมืองไทยอันนี้ฟันธงครับว่าความรักตกส่งเสริมส่วนเรื่องของการเงินแปลว่าคุณจะเป็นคนที่มีเงินสดแบบไม่ขาดมือแล้วคุณเป็นคนที่มีความสุขกับการใช้จ่ายนะครับโดยที่คุณเป็นคนที่มีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตอย่างแน่นอนครับฟันธงครับ โอเคปีสุดท้ายนะครับปีกุล ปีกุลได้ไพ่ควีนถือกระทาในบรรดาเกี่ยวกับคทานะครับ นะครับเขาบอกว่าควีนถือกระทาเป็นไพ่ที่ประสบความสำเร็จสี่เรื่องของโชคชะตาหนึ่งการงานการลงทุนการต่างประเทศการศึกษานะครับสองการเงินนะครับในเรื่องของความมั่นคงจากโชคลาภเสน่หาและธุรกิจนะครับแล้วก็ลักษณะในเรื่องของความรักเขาบอกว่าได้คู่รักคู่ครองนะครับที่ค่อนข้างส่งเสริมตั้งแต่ต้นจนจบจนมั่นคงไปสู่ครอบครัวเรื่องของบุตรและบริวารนะครับและสิ่งสำคัญนะครับเงินทองกำลังจะตอบโจทย์ในปลายปีนี้ว่าคุณมีโอกาสมีความมั่นคงมั่งคั่งและเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอย่างแน่นอนครับและคุณจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ในปลายปีนี้แน่นอนครับฟันธงครับ สิบสองนักกษัตริย์ที่พยากรณ์ไปขอให้ทุกคน ปังเหมือนสิ่งที่บอกว่าดวงชะตาสิบสองนักษัตริย์ปลายปี เปิดแล้วนะครับและเปิดแบบ ปังกว่าเดิมนะครับและดวงดีเวอร์นะครับ นะครับคู่ส่งเสริมโชคชะตาเงินทองไหลมาเทมาครับฟันธงครับสวัสดีครับ